เอาเป็นว่าคุยกับเกี่ยวกับเรื่องผู้รับเหมามาหลายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมให้ ห้า คำถามกันละกันที่คุณอาจจะไปถามเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ ว่าคำถามแรกเลยเนี่ยนะฮะอาจจะต้องถามคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาหรือช่างหรือคนที่คุณจะมาใช้ทำงานเนี่ยนะครับ ว่างานประเภทที่ที่เรากำลังจะทำที่คุณกำลังจะทำเนี่ย เขาเคยทำงานมาแล้วกี่งานอ่า ถามตรงนี้เราจะได้อะไรครับหนึ่งเลยเนี่ยเขามีประสบการณ์ไหมคือคำว่าประสบการณ์ก็คือเคยผ่านงานแบบนี้มาก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเคยผ่านงานมาแล้วเนี่ยเชื่อว่าเขาก็น่าจะต้องเคย มีความรู้มีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งถูกไหมฮะนะอันที่สองนะเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยนะหรือถามเนี่ยพยายามถามว่า ใครเป็นคนคุมหน้างานเพราะแน่นอนคำว่าผู้รับเหมาเนี่ยตัวผู้รับเหมาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามาดูหน้างานแต่ที่แน่คือเขาจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องคอยคุมงานประสานงานนะฮะคืองานรับเหมาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ต้องตามติดใกล้ชิดสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าหน้างานเนี่ยมีทีมช่างใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวก บริษัท เอส เอ็ม อี ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมี คนคุมงานเนี่ยคนหนึ่งนะก็คอยจะวิ่งดูงานนะครับแล้วช่างที่ที่ทำงานประจำประจำกับผู้รับเหมารายนั้นเนี่ยเขาก็จะไว้ใจหัวหน้าช่างนะครับทำงานอาจจะทำงานกันมานานลองถามดูก็ได้นะครับว่าจะให้ใครเป็นคนคุมกันแน่เพราะว่ามันต้องมี contact of point นะฮะโทษเพราะมันต้องมี point of contact ก็คือว่าใครที่แบบดูหน้างานตรงเนี้ยใครรับผิดชอบนะฮะเหมือนที่ออกไปหน้างานปั๊บมันต้องมีคนรับผิดชอบหนึ่งคนอยู่ที่ออฟฟิศเราก็ติดต่อ contact เข้ามาได้นะครับนะอันนี้สำคัญมากๆต่อมาข้อที่สามเนี่ย ไอ้งานที่เรากำลังทำเนี่ยมันรวมอะไรไม่รวมอะไรอันนี้ต้องชัดเจนนะครับเพราะว่าในงานรับเหมาเนี่ยมันจะมีของบางอย่างที่รวมสละตะเลยของเรียบร้อยนะอ่าเจ้าของบ้านซื้อหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นพอนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องว่ากันโดยรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับอันที่สี่เลยผมบอกเลยนะฮะว่า อันนี้มันเป็นการถามปัญหาเชิงลึกนิดหนึ่งก็คือแล้วถ้างานมันไม่เป็นตามแผนที่วางไว้หรือมันไม่ตรงตามเนี้ยจะแก้ยังไงอันนี้โชว์กึ๋นเลยครับโชว์ความสามารถของผู้รับเหมาเลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าผู้รับเหมาไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีประสบการณ์ผมบอกเลยนะฮะเขาตอบไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเขา มีความรู้มีกึ๋นมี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 ความเก๋าพออ่ะเขาจะสามารถตอบได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยถ้างานล่าช้างานเสียหายใครจะรับผิดชอบนะอันเนี้ยผมอยากจะให้ถามไว้เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือความรับผิดชอบของผู้รับเหมา โดยมากเป็นผู้รับเหมาแต่คุณอย่าลืมว่าในในหนึ่งในหนึ่งงานเนี่ยมันมีผู้รับเหมาหลายเจ้าใครรับผิดชอบเรื่องอะไรเนี่ยเอาให้ชัดเจนนะฮะแอเรียไหนยังไงผมมองว่าการที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วการทำงานมันก็ชัดเจนนะครับในฐานะที่ผมเองก็เป็นสวมหมวกหลายใบเลยนะฮะผมเป็นทั้งผู้รับเหมาอ่าเป็นทั้งคนออกแบบคนคุมงานก็ควบคุมช่วยเจ้าของบ้านดูงานมาด้วยดังนั้นเอง ในความขัดแย้งอ่ะเรามองว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกแต่เวลามันเกิดมาแล้วมันจับมือใครดมไม่ได้ดังนั้นเองนะฮะคุยให้ชัดเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบเอาเป็นว่าลองเอาห้าคำถามง่ายๆลองไปคุยดูก็แล้วกันนะเผื่อว่าจะได้รู้ว่าในตอนที่เราจะเลือกใครสักคนมารับผิดชอบงานให้เราเนี่ยมันจะได้สบายใจนั่นเองครับ